มีหลายคนนะคะถามครูมาดามปุ้ยมาว่า อยู่ในชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์เนี่ยครูมาดามปุ้ยมีรายรับมาจากไหน นะคะ ก็ครูมาดามปุ้ยนะคะเป็นผู้นำสมัครเข้ามาเป็นผู้นำเรียบร้อยศึกษาเรียนรู้แล้วนะคะ สามารถไปแนะนำเพื่อนๆให้เข้ามาเป็นผู้นำในชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์ หากเพื่อนของครูมาดามปุ้ยสมัครเข้ามานะคะครูมาดามปุ้ยก็จะมีรายรับเข้ามาในบัญชีได้นั่นเองนะคะ อันนี้คือช่องทางที่1ที่เรามีรายรับนะคะ ช่องทางที่2หากว่าเราไปเผยแผ่บอกบุญมีคนสมัครเข้ามาในโครงการสัจจะสงเคราะห์ให้ชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์ดูแลเนี่ยนะคะ เราก็จะได้มีรายรับนะคะเข้ามาอีกเช่นกันนี่คือช่องทางที่2นะคะ ช่องทางที่1นั้นรายรับเรียกว่าผังเป็นนะคะผังเป็นนะคะ อันที่2คือสัจจะสงเคราะห์นั่นเองนะคะ อันที่3นะคะหากคนอยู่ใต้สายบุญของครูมาดามปุ้ยนะคะ เสียชีวิตลงนะคะครูมาดามปุ้ยก็จะมีรายรับ เข้ามา นอกจาก ที่ชมรมโอนให้กับทายาทเรียบร้อยแล้วนะคะ ชมรมก็จะโอนเงินนะคะขอบคุณให้กับครูมาดามปุ้ยสำหรับที่ครูมาดามปุ้ยไปบอกคนที่เสียชีวิตให้เข้ามาในชมรมพลังบุญให้ชมรมพลังบุญดูแล และทายาทได้รับเรียบร้อย ทางชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์ก็เล็งเห็น ว่าครูมาดามปุ้ยเนี่ยนะคะเป็นคนไปบอกให้คนที่เสียชีวิตเนี่ยเข้ามานะคะ แล้วก็จะโอนเงินขอบคุณนะคะให้กับครูมาดามปุ้ยเป็น3ช่องทางแล้วนะคะ นี่คือสิ่งที่ทุกคนสงสัยนะคะที่ครูมาดามปุ้ยไม่เคยบอก เพราะฉะนั้นในชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์ของเราเนี่ยของครูมาดามปุ้ยเนี่ยนะคะ รายละเอียดเนี่ยละเอียดมาก จึงอยากให้หลายๆท่านที่ครูมาดามปุ้ยเชิญให้เข้ามาเรียนรู้ในโรงเรียนชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์เนี่ยนะคะ มาเรียนรู้สัก3วัน4วันหรือ5วันนะคะ คุณสมัครเข้ามา คุณก็จะมีรายรับเข้ามาช่วยเหลือครอบครัวของตัวเองแบบนี้นะคะ ไม่ใช่น้อยนะคะ ดีไหมคะ และกลายเป็นมรดกตกทอดสู่ลูกหลานหากครูมาดามปุ้ยไม่อยู่ในโลกใบนี้ สิ่งที่ครูมาดามปุ้ยสร้างไว้นั้น ก็จะโอนเป็นมรดกให้ลูกของครูมาดามปุ้ย ซึ่งเป็นทายาทของครูมาดามปุ้ยนั่นเองนะคะ แล้วลูกของเราก็จะได้รับ นะคะเป็น Passive Income นั่นเองนะคะถ้าหากอยากทราบว่ารายละเอียดเนี่ยละเอียดถี่ยิบมากกว่านี้เนี่ยทักถามครูมาดามปุ้ยมาได้เลยนะคะยินดีนะคะให้คำตอบและแบ่งปันทุกคำถามเลยนะคะวันนี้เอาสิ่งดีๆมาฝากจากชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์จากครูมาดามปุ้ยนั่นเองวันนี้ไปแล้วนะคะ